เพลงใครอ่ะ
เพลงคนตายค่ะ
เอ้านักร้องตายแล้วแต่บอกแล้วมันเลวไงนักร้องคนเนี้ย
เหมือนพี่ชายมันนะคะเหมือนพี่ชายมันนะคะ
เฮ้ยพี่ชายมันดี รีบรับเถอะเดี๋ยวจะบ้านไหม้เข้าอุ้ยเพลงดีว่ะ
ฮัลโหล
คือว่า
นักร้องคนเนี้ยเมียมันตายรู้ไหมเนี่ยเมียมันตายรู้ไหมเนี่ย เออ
โอ้และนานซะด้วยนะจะ
ชอบ
ไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆเมียงู
จะกรีดไม่กรีดกูอึดอัดแทน
ทานอย่า เต็งเตรงเตรงเต็งเต็ง
เขานี่ไม่ใช่เมียงู
แล้วเขาเป็นใคร
ตรงนี้นะคะ นั่งเลยค่ะ
แต่ละแม่
อะไรนะ
ถอยไม่ดูเลย
เล่นกับเมียทำไมบ่นหนูถอยไม่ดู
ทำไม
สู้คนที่พาชีไม่ได้
คนที่พาชีทำไม
ไอ้บิ๊กสะดุ้งรับ
ยังไงปื้อว้าปื้อว้า เออแล้วที่นู่นละข้าเราลิเก
มึงเห็น
กอดเมียหน่อยสิคะคุณพี่ คุณพี่กอดเมียสิคะ กอดเมียหน่อย
แต่ละแม่ เฮ้ย โทรศัพท์นี่ ใครตั้งเสียงเนี่ยฮะ
เสียงเพลงนี้ไม่มีอารมณ์เลยค่ะคุณพี่คะ
เดี๋ยวพี่รับเองของพี่โทรศัพท์พี่
เดี๋ยวเปลวฟ้ารับเองค่ะคุณพี่
แต่ละแม่เดี๋ยวเพื่อมีธุระ
โทรมาไม่รู้จักเวลา
เผื่อไฟแนนซ์โทรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรมาทำไมคะ
แต่ละแม่
ส่งพัสดุฮะ
ไม่รู้จักเวลาได้ไงคะผัว
อ้าว
ฮัลโหล
เมียเขาจะจูจีจูจีกันเนี่ยฮะมีมารยาทหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ บ้านกูว่าง บ้านกูว่าง
อย่านะเดี๋ยวเหอะเชียเอ้ย
เฮ้ย แต่ละแม่
เขาว่าไง
เขาด่ากูอะเท่
เขาด่ามึง
เออ
ว่า
เชี่ยเอ้ย หรือกูอาจจะหูฝาดเขาบอกกูหน้าเหมือนพี่เวีย
นี่ยังไงเนี่ย
เอาไม่
เมียไม่ชอบเลยค่ะ
หล่อจริงๆพี่เวีย เอาโทรใหม่ๆเร็วๆเข้าจะได้รู้
ไม่ได้นะ
ขัดจังหวะ
เผื่อเป็นธุระสำคัญของพี่ล่ะ
อยากกอด
กระเป๋ามึงนี่ลึกเหลือเกินนะ
เอาหายกระเป๋าตื้นๆเดี๋ยวมันหล่นตก
พี่ไม่ง่วง
อยากให้คุณพี่ถอดเมีย
นี่โทรไปดาวอังคารไปเนี่ยมึงเนี่ย
มันร้อน
ขอจุ๊บนิดนึงค่ะ
อุ้ย
คุณพี่
เพลงใครอ่ะ
เพลงคนตายค่ะ
เอ้านักร้องตายแล้ว
ไม่ใช่นะสิคะตายแล้ว
ก็ที่ได้ข่าวว่าเมียแทงใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละค่ะคุณพี่
แต่บอกแล้วมันเลวไงนักร้องคนเนี้ย
เหมือนพี่ชายมันนะคะ
เฮ้ยพี่ชายมันดี รีบรับเถอะเดี๋ยวจะบ้านไหม้เข้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรมาอีกแล้วฮะสองรอบสามรอบแล้วเนี่ยผัวเมียก็จะจูจีดูดีกันเนี่ยโทรเล้าหรืออยู่ได้
บ้านคุณกวางมาลาป่ะครับ มีพัสดุพี่ ฮัลโหล
สัตว์เอ้ย
เปลว ทำไม มารยาทจะเป็นแบบนี้นะฮะ
เขาว่าไง
ตอนแรกยังเหมือนพี่เวียอยู่เลย
แล้วตอนนี้อ่ะ
เหมือนสมบัติ
ไม่ได้
แกไว้จัดมึงคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูโทรเองไปนี่
นี่
คุยดี
เดี๋ยวกูคุยเอง
เขาด่ากูจังเลยเนี่ยอะไร
อยากอยู่กับคุณพี่สอง
ไม่ได้ไม่ได้ นี่เราขาด
เดี๋ยวนี้หาเหรียญอยู่
ถ้าปล่อยเจอกูแน่
กูหาเหรียญสตังค์
ไม่ติด
เร็ว
ทำไมอ่ะ
เหรียญล่วงมานี่ ควักขี้ให้เธอดม
คนละตับให้เวน
ชื่นใจดิจะได้หา
มันร้อน
รำคาญเมียเหรอคะ
ไม่รำคาญแค่แบบ นั่นแหละแม่
ไปใกล้คุณพี่นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเพลงดีว่ะ
ติดแล้วจะไม่มีคนรับ
เนี่ยนักร้องคนนี้เมียมันตายรู้ไหมน่ะ เออ นั่นแหละ
เหรอคะคุณพี่
ได้ข่าวอะรับพี่รับเองไม่ได้
โอ้และนานซะด้วยนะจะจบเพลงอยู่แล้วไม่รับสักที
<laughs> ชอบ สวัสดีครับคือ
ว่าไงกูแน่แล้วมึงก็ได้เอาแต่เอายกพวกตีหลังถ้าไม่ปิดกูว่าปืนเราคนเล่มมีดคนละกระบอกยิงก็ได้ตายแทงก็ได้ตายเอาไอ้กูไอ้สัตว์เอ้ย
คุณเป็นใคร ก็
โอ้ย โอ้ยคนละเล่มพ่อมึงสิ มีดคนละกระบอกด้วยเดี๋ยวกูตก
ตายแล้ว
เดี๋ยว
คุณพี่เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นคะคุณพี่คะ
ด่า ก็เดี๋ยวเขาด่ากลับมาหูชาเลยเนี่ย
ด่าให้ออกมา
ตายจริง
เดี๋ยว
มันกล้าได้ยังไงคะ
เสียงมาจากข้างนอกนะ
แสดงว่าต้องเป็นเด็กแถวนี้แน่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนไหม
เดี๋ยวเปลวฟ้าจัดการเองค่ะ
เปลวจะดีเหรอ
คุณพี่ค่ะพักผ่อนก่อนนะคะให้พี่ขุนวางนั่งพักนะคะเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของเปลวฟ้าเองนะคะ
เปลวเป็นผู้หญิงนะ ได้ จ้าจ้า
ดูสิ เด็กสมัยนี้ไม่มีพ่อแม่สั่งสอน มารบกวนชาวบ้านเขาอยู่ได้
ไปดูดิ
อย่าให้รู้นะว่าเป็นใครถ้ารู้นะจะต้องสั่งสอนที่หลาบจำไปเลย
สวัสดีครับ ที่ผมโทรมาเมื่อกี้นี่ เป็นอะไร
กำลังสมเพศนะสิ
ครับ
ดูสิคะ ดูการแต่งเนื้อแต่งตัว มองตั้งแต่เท้าจดหัว หัวจดเท้า ไม่บอกก็รู้ ขี้ข้าชัดๆเนี่ยพี่
แต่อันนี้ผมก็มองมึงด้วยนะฮะ มองตั้งแต่หัวจดเท้าเท้าจดหัวไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆ เมียงู
จะกรีดไม่กรีดกูอึดอัดแทน
นี่ แกสองตัวรู้ไหม ว่าฉันเป็นใคร แกรู้ไหม
คุณเป็นใคร
ว่าฉันมียศอะไร
คุณมียศอะไร
และฉันเป็นใครมาจากไหน
ใส่ทำไม
ฉันใหญ่มาจากไหนแกรู้บ้างไหม
โกรธขนาดไหนนะ
ฮะ
น้ำเพชร
ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักก็แล้วกันฉันเองให้นามว่า เดี๋ยวมา
ขอบคุณพี่พงศ์นะครับ
หายใครมาเดี๋ยวมา
เจ้าภาพวัด
รู้สึกว่ากระตังสำคัญกว่า
คลองสอง ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวนะคะ
มันมีมนุษย์ชื่อเดี๋ยวมา
ค่ะ
อันนี้น้องๆเขาเรียกน้องเต่าน้องเต่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นะคะ
เคยได้ยินแต่เสมา
น้องเต่าไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ที่
พูดให้ดีนะพูดให้ดี
โอ้โหถ้าแปดคือน่ารักภาษาพี่เองก็น่ารัก
พูดให้ดีเดี๋ยวกลับไปน้ำตาจะตกนะ
<laughs> เสียใจพี่ไม่กลับ พรุ่งนี้มีซ้อมพี่ต้องไปนอนกรุงเทพ
ผัวเป็นคนตรงๆค่ะ
ตรงครับผมตรงอยู่แล้ว
พูดจาดีมีสาระ
สาระดี
สาระเลว
ว้ายหาทั้งคืนเลย ลูดหาป้ามึงเหรอ มึงนี่เอาดีทางไหนเนี่ยแล้วหน้าก็ตี
มานี่ ไอ้ชุดสีน้ำเงินสมอนท่อน ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใคร
ฉันเอง ให้นามว่า ตาระแม่เปลวฟ้า เป็นเมียประธานใหญ่ เต็งเตรงเตรงเต็งเต็ง
เขาไม่ใช่เมียขอเขาเป็นอะไรนะ
เมียประธาน
เขาโอ้โหแล้วมันเว้นนานแล้วกูจำไม่ได้อันเก่าอะไรวะ เขานี่ไม่ใช่เมียงู
แล้วเขาเป็นใคร
เขาเป็นเมียขอทาน
ว้ายเมียขอทาน อีชิทันที
ตายแล้ว
มันเขี้ยว ครับ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณมาว่าผมทำไม
ฉันเป็นเมียประธานนามว่าตาระแม่เปลวฟ้า
ผมมาหาคุณดีๆ คุณไม่ควรจะพูดกับผมแบบนี้
ฉันเป็นพระกนิษฐา
ผมมาขอคุณ
ขององค์มังสุรินาทิ้งตองอู่ประเทศ
ผมแค่อยากจะถาม
แกรู้ไหมว่าแกทำแบบนี้
ว่า บ้านคุณวังนาราใช่หรือไม่
แกจะหัวหลุดออกจากบ่าแกจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปถ้าอย่างนั้นถ้าพูดดีๆไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบนี้
คุณไม่ควรจะมา ด่าคนนู้นคนนี้เขา สิ่งที่คุณรู้สึก
ไหน
มันก็ต้องตบสั่งสอน
เฮ้ย คุณครับ ใจเย็นก่อนครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันคุยกันแบบผู้ดีคุยกันนะครับคุณ
พูดดีนะคะ
ครับ พูดแบบผู้ดีคุยอ๋อจะสวัสดีผมนี่เอง
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับตกใจเลยผมเห็นคุณเงื้อมือเงื้อไม้
โอ้ยไม่ค่ะไม่เลยไม่เลย พ่อหนุ่มน้อย ดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวหล่อแล้วออกการดูนี่ดีมีสกุลเหลือเกินนะคะ
ครับ
เอาไหม
ไม่ทราบว่า
ลงนะ
ใช่เพื่อนคุณหรือเปล่าคะที่มาเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองคนเนี่ยอุ้ยพูดจาไม่ดีเลยค่ะพูดจาไม่เพราะไม่มีมาอะไร
ใช่ครับ
หมุนลวงมาแล้ว
สองคนนั้นเป็นเพื่อนของผมเองครับเรามาด้วยกันครับ
ซอกหู ซอกหู
ตายจริง ดูสิแหมพ่อหนุ่มน้อย ดูสิมือไวใจเร็วเหลือเกินเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะคะเนี่ยคุณมาแบบมาแตะอ่างอย่างนี้
อืม
ไม่เอาเลย
ผมไปได้อ่างคุณ
ตัวนั่นแหละตัวเนี่ย
เป็นไง
ดีไหม
คุณผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
ไม่จริงนี่เขาเห็นกันหมดเลยเนี่ย
คุณ โอ้ยไม่หรอกครับคุณก็ไม่ใช่สาวไม่ใช่แซ่อะไรทำไมผมต้องไปทำแบบนั้นด้วย
แรงมาก
ลูกก็ตั้งสามแล้ว
ไม่ค่ะ
คุณคิดไปเองหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะ
เติม
ไม่
ครับ
เดี๋ยวเติมให้
โกรธหรอกค่ะถ้าเป็นคุณนะ
เอ๊ะอ้าว
พูดจาดีนะคะ
ผมไม่ได้ทำจริง
ไม่เป็นไร
ๆพอดีว่า ผมอยากจะรู้ว่า สถานที่นี้
ที่นี่เหรอคะ
ใช่บ้านของ
ที่นี่เป็นอุ๊ย
ขุนวังบรละ
แหม ตายแล้วสอนราม
มือ
ไม่เบานะไม่เบานะ
อะไรครับ
อะไรอย่างก็คุณนั่นแหละ
ผมไม่ได้ทำผมยืนอยู่เฉยๆนะยังไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัวคุณเลยนะ
ก็อยู่กันสองคนจะมีใครเล่าที่ไม่ใช่คุณนะคะ
ไล่ลมไล่ลมออก ไล่ลมไล่ลมออก
แตะอ่างแบบนี้แตะ
เอา
คุณคิดไปเองอ่ะ
แบบนี้ ไม่คิดไปเองค่ะไม่คิดไปเอง
ถ้างั้นเดี๋ยว ผมไปถามเพื่อนให้นะครับ
คุณนั่นแหละ
มืดมืด
โจ
เดี๋ยวมึงเอาแค้นหัวเราะมาให้กูปะเนี่ย
ไอ้กบ
อืม
มานี่ดิ
อืม
ถามจริงๆมึงได้ไปล่วงเกินผู้หญิงคนนั้นปะน่ะ
ไหนคนไหน
ก็ยืนอยู่คนเดียวนะคนนั้นน่ะ
เฮ้ย กูไม่เป็นร่วงเกินหรอกลูกสามที่หาย
ก็ไม่ได้ทำก็บอกไม่ได้ทำ
กูไม่ได้เป็นคนนิสัยงั้นมึงรู้จักกูมา22 ปีแล้วเพื่อน กูอยู่กับมึงมาทั้งทั่วชีวิตแล้ว
ทั้งชั่วชีวิต
จะไปแล้วเหรอ
เนี่ยปีสุดท้ายที่กูจะอยู่กับมึงเนี่ยแหละ
กูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นกูไม่ได้ไปทำอะไรเขา เห็นกูเป็นคนหื่นกามขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ดูไม่
ถามมันนุ่น
มึงนี่คบกับมันตั้งทั่วชีวิต
ทั้งชั่วชีวิต
ช่วงชีวิตไหนมึงอยู่กับมันแล้วทั่วจริง
ไอ้ไก่ มึงเมาอะไรเนี่ย
กูเมากิน
ขอบคุณรางวัลนะครับ
กินอะไรไปล่วงเกินผู้หญิงคนนี้ไหม
ไม่ใช่ ไอ้นี่เลย
ถ้าเช่นนั้น
เข้ามาเลยกูเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปให้รู้จักเลยนะจ๊ะเชิญด้านในเลยจ้ะ
ไม่รบกวนใช่ไหมครับ
ไปนานจังเลยแต่ละแม่
ไม่รบกวนเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญนะคะ เข้าเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญนะคะตรงนี้นะคะ นั่งเลยค่ะ
แต่ละแม่
อะไรนะ
ถอยไม่ดูเลย
ขอโทษค่ะคุณพี่
กูเชิญ
แหมเล่นกับเมียทำเป็นบ่นไหมบิ๊ก
ทำไมวะเพื่อน
เล่นกับเมียทำเป็นบ่นลงมาถอยไม่ดู
ทำไม
สู้คนที่พาชีไม่ได้
ไปบอกคำทำไมคนที่พาชีทำไม
ไอ้บิ๊กสะดุ้งรับ
ยังไง ว้าย เออแล้วที่นู่นละค่าลิเก
มึงเนี่ย เอาอะไรออกจากปากก่อนนี่คือกลัวหมดแล้วนะ
ท่านพี่คะ มีเด็กหนุ่ม3 คนมาจากเขตแดนต้องการที่จะมาพบท่านพี่ จะมาขอชมบุญบารมีของท่านพี่ขุนวังมังนารานะคะ
เด็กหนุ่มทั้งสามจะมาขอพบพี่
ใช่แล้วค่ะ
เข้ามาแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วอยู่ด้านซ้ายมือค่ะท่านพี่
เจ้าเป็นใคร ต้องการอะไรและชื่ออะไรกันบ้าง
ข้ามังสีชาติ
มังสีชาติ
ขอคารวะ ท่านขุนวังมังดา ซึ่งเป็นบุรุษนิรนาม จากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
มังสีชาติบังอาจมาซบ
พ่อ